สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกคนนะครับวันนี้ผมพามาลงทะเลนะครับ นี่เป็นอุปกรณ์นะครับ อุปกรณ์ในการหาปูหากุ้งนะครับ นี่ครับ มีแกลลอนนะครับ แล้วก็ สวิงนะครับ นี่ครับดูครับ ตีหนึ่งแล้วครับวันนี้ มากันสี่คนนะครับ นี่ครับเดี๋ยวเราลงไปหาทางนู้นนะครับ เผื่อจะได้ กุ้งได้ปูบ้างนะครับเดี๋ยวไปเลยครับ ดูว่าเป็นคนนี้ครับ ผมมาครับ ชุบอือหือ นี่ครับ โอ้ หนึ่งตัวประมาณ นี่ ใส่ไปเลยครับ นี่ปลาหมึกครับปลาหมึกปลาหมึก ได้มาแล้วครับ นี่ครับ เดี๋ยวไปดูนะครับ ดูเสียงมันครับ นี่ ปลาหมึก นี่ครับ หมึกสดๆใส่ไปครับ อุ้ยทุกคน ดูหมึกครับ อืม ไม่รู้จะทันเปล่านะครับ ตัวใหญ่เลยตัวนี้โอ้ทันครับ นี่ครับ อุ้ย นี่ครับทุกคน นี่ครับ ดูนะครับ เดี๋ยว นี่ครับปลาหมึก ตัวใหญ่เลยครับตัวนี้ ดูครับ นี่ นี่ครับ หมึกสดๆนะครับเป็นจะเป็นหมึกหอมนะครับ ไม่ใช่หมึกกล้วยนะครับเป็นหมึกหอม ดูครับโอ้โหตัวนี้สุดยอดครับ ทอดนะครับอือหือใส่สวิงเลยครับตัวที่สอง ไปแล้วครับ โอเคไปหาตัวอื่นครับ ดูดำมันนะครับดำหมึกนะครับพ่น นี่ครับ เป็นแบบว่า วันว่างๆผมก็มาหาปูหาปลานะครับ วันหยุดก็มาหาครับ ตามชา ตามทะเลครับ ไม่ไกลจากบ้านนะครับ ก็มาหาทุกวันอยู่ ก็ไม่ใช่ทุกวันนะครับ บางวันนะครับ วันที่หยุดงานนะครับ ก็มากินอยู่แบบนี้ครับ เป็นประจำ บางวันก็ได้บ้างไม่ได้บ้างนะครับ แล้วแต่วัน บางวันก็ปูเยอะ บางวันกุ้งเยอะเนี่ยครับ กุ้งนะครับ กุ้งกุ้งกุ้ง จับครับ ได้ไหมครับ เดี๋ยวลองจับดูครับ น่าจะหลุดนะครับตัวนี้ ไม่ได้ครับ น่าจะหลุดครับ ไม่เป็นไรครับ หาตัวอื่น ไม่ได้ครับตัวนี้ กุ้งตัวโตๆก็มีนะครับ โลละสองสามร้อยนะครับ แต่ว่าได้ไม่เยอะนะครับ ได้ประมาณสิบตัวยี่สิบตัวนะครับ กุ้ง ถ้าเป็นตัวใหญ่นะครับ แต่ถ้าตัวเล็กๆก็ได้เยอะครับ เป็นกิโลอยู่ เดี๋ยว เดินหาต่อนะครับ นี่ครับ เอฟ ซี ทุกคน เดี๋ยวคอยดูนะครับ ผมเพิ่งจับกุ้งตัวใหญ่มานะครับ เดี๋ยวรอดูรอ คอยดูกันนะครับ ไม่รู้จะติดไหมนะครับ นี่ครับติดครับติดครับ เดี๋ยวครับ คอยดูครับ นี่ครับ กุ้งครับ กุ้งกุ้ง นี่ครับ อืม ไปไหนแล้ว เดี๋ยวเอาให้ดูนะครับ จะเป็นกุ้ง คล้ายๆกุ้งกุลานะครับ นี่ครับทุกคน นี่ครับ จับให้ดูนะครับ นี่ครับ กุ้งเลยครับ แบบนี้นะครับ สดๆถ้าเอาไปต้มกับมาม่าแล้วก็สุดยอดครับ นี่ครับ เดี๋ยวใส่ในนี้ครับตัวใหญ่ เดี๋ยวปูมันจะหนีบหมดนะครับ ใส่ไปครับโอเค ดูอันหนึ่งนะครับ โอเคครับทุกคนตอนนี้ผมก็ขึ้นจากทะเลเรียบร้อยแล้วครับ มาดูครับว่าได้อะไรบ้างนะครับวันนี้ ได้น้อยนะครับวันนี้ ไม่เยอะ เนี่ยปูม้าปูม้า ลงไป ลงไปแล้วก็เจอแล้วครับ นี่ครับ
ปลาไม่ลุ่ม น้ำ
ได้แล้วนั่นก็ได้ นี่ ปลาหมึก ลองดู นี่ปลาหมึกครับ สองตัว ตัวเล็กๆแล้วก็กุ้งครับ นี่ตัวนี้ ตัวใช้ได้นะครับปลาหมึกเป็นปลาหมึกหอมนะครับ ตั้งเรียงนะครับ มีอีกนะครับปลาหมึกนี่ครับ ตัวเล็กๆนะครับ นี่ครับ
อืม
อืม
แป๊บเดียว
นี่เป็นกุ้งครับ กุ้งกุ้งกุ้ง คืนนี้ได้น้อยนะครับ นี่ครับ นี่เป็นปลานะครับ นี่ปลานี้ทอดอร่อยนะครับ จับให้ดูครับ นี่ครับ นี่ รวมๆแล้วก็ไม่เยอะนะครับ ปูนิดนึงแล้วก็ปลาตัวแล้วก็ปลาหมึกนะครับ นี่เป็นกุ้ง กุ้ง กุ้งปลากุ้ง เหมือนกุ้งกุลาครับ แต่ว่าไม่ใช่กุ้งกุลาครับ คือคล้ายๆกันนะครับ มีเตนมี ตีนสีแดง แต่ว่า ลายใช้ได้เลยครับ ลายสวย เนี่ยวันนี้ก็ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยววันหลัง ถ้ามาอีกก็จะถ่ายคลิปให้นะครับ เผื่อจะได้เยอะนะครับ วันนี้ขอลาไปก่อนครับ โอเคครับ